ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมทิดเอส Channel มาอีกแล้วครับพี่น้องมากับพันแหวงพันอ้วนครับ อ่า
สวัสดีครับ
ครับผม มาแล้วมาแล้วนะมื้อนี้เดี๋ยวพาพี่พี่น้องมาหาหอยแม่นเนาะลุง
หาหอยนางรมครับ
มื้อนี้หอยนางรมพี่น้องกินหอยแครงมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้หอยนางรมปะนะ แต่ว่าเส้นทางที่จะไปเอาเนี่ย
แนว เป็นแนวการกินครับ น้ำขึ้นทะเล
<laughs> เส้นทางที่จะไปเอานี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องมึง นี่ครับเส้นทางที่เขาจะไปเอาครับ พูดนะครับอีกฝั่งหนึ่งผมเด้อพี่น้อง นะครับ เห็นว่าครับตึกนะครับ ตึกเอ่อนั่นแหละครับที่เขาที่ต้องข้ามไปครับพี่น้อง ต้องพามรสุมนี่ไปประมาณกิโลหนึ่งครับ เมือง ไป เพื่อพี่เพื่อน้องเดี๋ยวจะพาพี่เพื่อน้องไปครับผม เอ่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ได้มาถึงเอ่อประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง นะครับลอยคอกันมานี่ครับไปพุ่น จุดหมายเขาครับพุ่นจุดพุ่น พูนอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ อ่ะ นี่แหละครับพี่น้องครับ เพื่อพี่น้องเพื่อ เอฟ ซี ครับเขาต้องไปฮอดครับพี่น้องโอ้ย ครับครับมาพี่อ้วนตามมา ครับ
กำลังไปกำลังไปสู่ใจขาด
มา <laughs> ไปครับพี่น้องครับ เออ มาฮอดบ่องแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยใส่เวลาประมาณสามสิบนาทีครับก็จะข้ามมาได้ประมาณกิโลนึงครับพี่น้องนี่กำลังพากันหากันอยู่ครับนี่ ครับหอยนางรมครับพี่น้องอยู่น้ำยังสิละ
ตัวอ้วน
นะครับ ดูดูครับมึงครับพี่น้องครับ
กำลังงามครับตัวนี้
โอ้สวยเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังงามครับกำลังงาม
อ่าไปพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องหา
เดี๋ยวเบิ้งครับเบิ้ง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 พี่น้อง
มึงเด้อมึงเด้อ ไอ้มึงพี่น้องมึงครับ มึงแกะให้มึงครับ ว่าข้างในมันจะอ้วนปานใด อ่า เอาละ พี่น้องแกะแล้วครับพี่น้องครับมามึงใกล้ๆ โอ้แดดส่องครับพี่น้องครับ
ได้บ่
อืม
แบบหลายๆ
เป็นจังไหนพี่น้อง เป็นไงครับดีครับ นี่คือลูกตัวอย่างได้อพี่น้องในหน่วยตัวอย่างได้นี่ ว้าวสวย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  เข้าปากครับพี่น้องครับ เรียบร้อย ลงท้องผ่านแหวงเรียบร้อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องหาต่อครับว่ามื้อนี้ที่ได้หลายปานใดครับพี่น้องครับติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับติดตามพานแหวงเพิ่นหาหอย นี่เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ
แต่น้ำน้ำบ่ลงน้ำบ่ลง
ได้น้ำลงกว่านี้แล้วพี่น้องก็จะได้เห็นหลายกว่านี้ครับพี่น้องครับน้ำยังอยู่สูงอยู่
เอาง่ายๆน้ำมันสูงเลย
อ่า
ง่ายเลย
โอ้ยมันต่ำเอียงนะพี่น้อง <laughs>
อย่าไปตำถั่วเด้อ
แนวแนวมาเห็นข้างล่างต้องระมัดระวัง
ข้างล่างระวังด้วย
นี่หอย หอยนางรมพี่น้องเป็นก้อนเลยนี่
ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้นี่
ประมาณจักตัวนี่
หลายตัวครับ
โอ
เดี๋ยวตัวนี้ได้สองตัว
้ ไปเก็บลงถังเขา ครับพี่น้องครับ ต้องค้ำหาข้างล่างนะพี่น้อง ปกติกับขน้ำลงเขาก็สิเราเห็นเลย
ตัวใหญ่ดีหอยตาย
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
นะครับ
โอ้ยไม่ยุ่งเลย
ค่อยๆค้ำค่อยๆค้ำแบบเถาะเถาะ
ค่อยๆค้ำหาพี่น้อง เพราะว่าข้างล่างจักมันเศษอีหยังหลาย
หลายนี่
ไป
วันตัวหน่อยก็มี
ต้องระมัดระวัง หน่อยไงเขาเอาไปไว้ก่อน
ต่อก่อนข้างล่าง
อืมงามเลยนี่
ไหล
ยางงามนี่งาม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 
ว้าว สดๆจากทะเลครับพี่น้องครับหอยนางรม เอาวะ
นี่ครับหอยนางรมครับ
นะครับ
วิธีการจับนะครับใส่ถุงมือนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเวลาจับก็ค่อยๆเอามือคำนะครับเจอตัวใหญ่ก็ต้องใช้มีดหรือขวานค้อนก็ได้ครับ
ไหนลองลองแคะดิลองแคะดิแคะลองไหนลองแคะให้ดูดิ
อ่า อันนี้เราจะแคะดูครับ
อืม
แคะดูให้ดูเดี๋ยวต่อยก่อนแป๊บนึง
ต่อยเลยต่อย
ต้องต่อยกันนะอันนี้ต่อยกันนะครับ
นี่ครับพัน พันอ้วนพันอ้วนเจ้าทินครับ
อันนี้เราจะต่อแล้วครับ นี่เราแค่ดูตัวก่อน
อ้วนไหมอ้วนไหม
ว่ามันจะใช้ได้ไหม
อ่า ตัวใหญ่อยู่นะ
อืม อืมใช้ได้ครับ
เนี่ยรอบๆนี้มีแต่หอยนางรมนะครับพี่น้องครับนี่ครับคือเข้าใกล้บ่ได้คันบ่ใส่ถุงมือจะเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับมันบาดมือไว้ดี
อืม บาดมือไวครับอันนี้
เออ
ตัวไม่ใหญ่มากมันจะแตกมันจะใช้มีดมันต้องใช้มีดอยู่
จะโอเคอยู่นะ อ่า
เนี่ยต่อยมันจะแตกอย่างเงี้ย
แตก อืม
มันมันต้องใช้มีดปลายแหลมเงี้ยค่อยๆแงะออกนะครับเนี่ย
นี่ โอ้ ลงปากสิ
เนี่ย
นั่นไง
อืม หวานจับใจเยี่ยม
เยี่ยม
หอยนางรมท่าแฉลบของเรานี่เยี่ยมสุดยอดอันดับหนึ่งในประเทศไทยครับ
โอ้โห
อืมนี่
<laughs> สุดๆเลยนะ
สดสดแล้วครับ
ว้าว
หวานอร่อยกรอบปีกับเจ้ากฐินนะครับ อย่างนี้เลย
สุดยอดเลย
ถ้าอยากกินก็ลอยคอมันนะครับลอยคอมันน้ำลึกนะครับลอยคอมา
อ่า ไปครับพี่น้องครับหากันต่อกันครับหลายอยู่พี่น้องหลายอยู่ได้อยู่ นี่ครับพี่จะหอยนางรมทั้งนั้นนะครับแต่ว่าตัวมันน้อยเราต้องคัดเอาตัวใหญ่ๆเนาะลุงเนาะ
ครับตัวใหญ่ครับ
อืม นี่ครับงามๆได้อยู่ได้นี่
งาม
ลงกระมังเข้าไปครับพี่น้อง หามันไปเรื่อยๆ แต่ก็คุ้มครับพี่น้องครับพูดอะจกขึ้นมาขึ้นมา โอ้
อย่างงามพี่น้องเอ้ย
งามงามสวยเลยพี่น้อง
งาม
คือไงกับก้อนหินเลยเนาะ ดูดิ โอ้
สองตัวพี่น้อง
แต่แม่น้ำลงนี่พี่น้องจะได้เห็นแบบ จะจะน้ำกันเลยเด้อพี่น้องแต่ว่านี่มันอยู่ในน้ำเนาะน้ำมันสูงเลยเลยบ่เห็นเห็นแต่อยู่พวกอยู่ข้างบนนี่แหละ นะ ดูนี่ก็โอเคเลยได้อยู่นะ ได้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 ครับพี่น้องครับ อ่า ขอเอาเลยนะพี่น้อง เบิ่งเด้อบัดนี้คนเดียวขึ้นมาให้ของมึง อ่าเห็นบ่พี่น้องนี่นะครับ อืม ก็พอได้
บ่ตายดอก
ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะทำสิกินก็พอได้กินอยู่ นี
โอเค
่ โอ้ว้าวว้าวครับพี่น้องครับ สวยสวยสวย อ้วนครับเนี่ยเนาะ
อ้วนดี
อ้วนดีอ้วนดี
หอยธรรมชาติ
อืม พอได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ กันซื้อเขากันราคามันก็สูงเกิน กันมาหาเองก็พอได้กินอยู่ สวยสวยสวยโตโต โตบ่หน่อย
คัดเอา ใส่คัดใส่
คัดใส่คัดใส่
ไอ้ก็บ่น้อยบ่นั่นเด้อ
อืม
หอยก็ได้เนาะ
เนื้อก็เนื้อก็หลายอยู่ด้วยเนาะ
อืม ใช่
ถึงว่าที่โตน้อยก็เนื้อหลายอยู่
นี่หลาย คัดเอาแต่ตัวงาม
ไปเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปกินหอยนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปกินหอยน้ำกันครับ เอาครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหอย
อ่าชอบว่า
แค่แล้วครับผมนี่อยู่กลางทะเลเลยอุปกรณ์เพียบยอดกระถินแจ่ว แล้วก็หอมเจียว
นี่น้ำกินพร้อม
น้ำกินหอม
มามาพี่น้องกิน
<laughs> เอากินครับพี่น้องลุยลุย
มามามา
ลุยเลย ลุยเลยครับพี่อ้วนครับ
ต้องจิ้ม ต้องจิ้ม
พี่น้อง สดๆเลย ไอ้ เจียว
ใส่ใจ
เจียวไปเด้อเจียวอ่ะ
มาพี่น้อง
เยี่ยมเจียว
อืม
พี่น้องเข้าปากครับ อืม อืมอืมลมลม ยอดกระถิน ยอดกระถินหมูย่างหวาน <laughs> เข้าห้าเข้าห้า นะครับ โอ้จะสีเจียว
ยอด
โอ้ย
หวานเนาะเนื้อกระถินหวานเลยเนาะ
หวานหวาน
ยอด
อืม
ยอด
หอยกระสด สุดยอดสุดยอด นี่น้อง สดสด
อร่อย
นี่ละ
หวานหลายเห็ดข้อ
อืม
เรียกเอาเรียกเอา
อืม
เห็ดข้อบ่
อื
หวานจนเห็ดข้อดิ
ม หวานหน่อยกระถิน แบบแบบ พี่น้องเป่งๆเลย ใส่เทียมหอมเจียว เข้าปาก
บ่เห็นได้เหรอเบิ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เริ่มซั่วซั่วซั่ว
มาเลยพี่แซ่บป่ะพี่อ้วน
แซ่บแซ่บ
อืม
หลายเด้นี่นี่
ให้พัดกินครับ
อืม
คนนี้
จับกระถินเนี่ย
อืม
อย่างอื่นไม่เข้าต้องกระถินอย่างเดียว มาได้เนี่ยลอยคอมาครับเอาเกลลอยมาด้วยนะถ้ามันลอยคอสาวมือตีนไหวเดี๋ยวจมน้ำแน่ๆ
อืม เดี๋ยวรอเรือพี่อ้วนเสร็จเนาะพี่อ้วนเนาะเดี๋ยวเอามาเรือกันนะครับนะ
อืมเรื่องเรื่องเรื่องมามาเรือ
เดี๋ยวรอเรือพี่อ้วนครับตอนนี้สั่งเครื่องแล้วมาจากอิตาลีครับเครื่องครับ ขึ้นเครื่อง เครื่องเรือครับ สั่งตรงมาจากอิตาลี
เนี่ยมามาจากอู่ต่อเรือเนี่ยมามาเส้นนี่นะมาถึงตรงนี้นะ มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกถึง
อืมเดี๋ยวก่อน
นู่นตามง่ามนู่นนะ
อืม
เกาะยาวๆนู่นไปนู่นนะตามง่าม
ออกทะเลไปเลยเหรอ
ออกอ่าวใหญ่เลยเรือใหญ่เลยนู่นตามง่าม
อืม
เผ็ดครับเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว อืม
เดี๋ยวจะแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บอยู่
แบบนี้กลับไหมอะ
เนาะบ่ได้เอามานำเนาะ
หน้าหน้ามันยังไงวะเนี่ยมันจะจะลงไปลงแรง
แบบสี่
อืม
มองหน้าไม่ออกเลยตอนนี้
แต่ลงอีกก็ไงตะวัน
จะลงจะขึ้นกันไม่รู้เนี่ย
ไม่กินต้องหอยกับหวาน
อืม
อืม
หมดใจเจียว
บ่ใส่แก้วกับหวานพี่น้อง หอยสดๆเลยเนี่ย หวาน นี่ครับพี่น้องครับ อืม เทียมเจียวจังหน่อยอ๋อหอมเจียว ยอดกระถินบาน อืม ครับ
นัวนัว
อืม ยอด สดครับอีหลีพี่น้อง
ปากนี่แหละ
สด
ระวังหอยเนี่ย
อ่า
ยินเด้อหอยบาดปากเด้อ ครับพี่น้องครับขนาดกินยังต้องระวังเด้อพี่นี่
อืมร้านอาหารยังเช่ามาเช้าหอยธรรมชาติเลย
เฮ้ย
เนี่ยนะ
ร้านอาหารกับร้านอาหารจังหวัดเดียว เขาเรียก ภัตตาคารบ้านทุ่ง อ่าพี่น้อง อืมเข้ากันเลยเนาะกระถินหวานจ่วยแล้ว ตัวน้อยๆแต่ก็อ้วน น้อยๆนะพี่น้องแต่ว่าอ้วนอยู่
เผ็ดครับเผ็ดเผ็ดเผ็ด เจียวเผ็ดครับ
สงกรานต์นี่ผู้ใดบ่มีหม่องไปด้วยพี่น้องเนาะ
ยอด
จันทบุรี มาเลยมาเลย
จันทบุรีจะรู้เลยจันทบุรีอ่ะตรงนี้มันอะไร ตรงนี้มันท่าแหลบ
ท่าแฉลบท่าแฉลบอืม
อ่า เนี่ย
ก็ต้องเข้าจันทบุรีก่อน
เหรอเนี่ย
เข้าจันทบุรีก่อนแล้วก็ท่าแฉลบ
เออ
อืม เออ
มาเลยจันทบุรีจันทบุรีตรงไหนว่าจันทบุรีงง
<laughs> มาเลย
มาเส้นนี้ครับเนี่ย
อืม
จันทบุรีท่าแหลบ สามงาม สามงามแหลมดู
อืม
ดูต่อเรือ
อยากมาสอบถามก่อนครับ
อืมคอมเมนต์มาถามเลย
มาเส้นไหนสอบถามเส้นทางก่อนนะครับเดี๋ยวท่านจะไปหลงเออเดี๋ยวไปลงเส้นทางนะครับถามก่อนนะครับ
ครับคอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวพามากินแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้พี่น้อง
จะเสาสิเบียร์มั่งเด้อดีมั้ยเนี่ยกินเนี่ย
<laughs> มาหาข้างหน้าหาข้างหน้า อยากกินหอยแครงเดี๋ยวพาไปงมหอยแครงอยากกินหอยพอกเดี๋ยวพาไปหาหอยพอก อยากกินปูเดี๋ยวคลิปต่อไป สิพาไป เดี๋ยวรอตอนนี้รอวัตถุดิบที่เป็นเหยื่อให้ไปทดักปูอยู่พี่น้อง ติดตามด้วยพี่น้องติดตามยังมีอีกหลาย อย่างที่พาพี่พาน้องไปหากินอยู่ครับ แต่ตอนนี้ กินหอยนางรม
แสดงว่าแสดงเอแสดงว่าออกคลิปหลายคลิปแล้วทีเดียว
โอ้หลายคลิปแล้วหลายคลิปแล้ว
นะ ออกหลายคลิปแล้วเนี่ยวันนี้มันไม่รู้เลยมันไม่ได้ติดตามเนี่ยมึงเห็นด้วยเนี่ย
อืม
สี่ห้าคลิปแล้ว
อืม
มีหอยแครง สองครั้ง
อืม
แล้วกินอีกสองที
โอ้มันเลย มันเลยมันเลยติดตาม
แล้วกินที่บ้านอีก
ครับครับครับ
ไปดู
สองทีไงกินหอยแครงอีกสองที
เนี่ยเพิ่งเห็นนี่เนี่ยพี่พี่บอกว่า
อืมอย่าลืมติดตามพี่น้องเด้อ ทิดเอส Channel
พอแล้วครับพอแล้วอิ่มแล้ว
อืมเอาละพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้เดี๋ยวหาหอยต่อเอากลับบ้าน หาหอยกลับบ้านไปฝากพี่ฝากน้องอยู่ทางบ้านครับ อย่าลืมล่ะผู้ใดอยากมากินแบบสดๆแบบนี้นะครับ คอมเมนต์มาบ่ได้ไปไสอยากมาเที่ยวจันทบุรีมาได้ครับที่เที่ยวเยอะแยะครับอยากมากินแบบลูกทุ่งยังที่กับมาหาเฮาได้ครับ
โอ้
เฮาสิพา พี่พาน้องลงทะเลแบบนี้แหละคือเฮานี่แหละ
เดี๋ยวก็มาจริงก็ทำงานแบงค์นำทีมนำลงเลฟน้ำเกือกเกือกเกือก
นะครับ อ่า มาได้เสมอครับพี่น้องครับอย่าลืมครับเดี๋ยวไปหาหอยต่อครับตอนนี้อิ่มแล้วเผ็ดพร้อมไปพี่น้อง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย